สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 ครั้งนี้มาดามจะพยากรณ์แบบเป็นเรื่องๆไปนะคะ เรื่อง คลิปนี้เน้นเกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะว่าบางครั้งการที่คนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เข้ามาดูคลิปนี้ วัยแตกต่างกัน บางคนเพิ่งจะกำลังเริ่มหางานทำหรือบางคนตกงานอยู่กำลังไปสมัครงานจะได้งานไหม หรือคนที่ทำงานอยู่งานกำลังมีปัญหาจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามีใครคิดร้ายคิดไม่ดีหรือว่าอยากจะออกจากงานจะได้ออกจากงานไหม หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวหรือทำธุรกิจ เขาเรียกว่าทำอาชีพอิสระจะเป็นอย่างไร มาดามก็จะได้บอกเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลไปเลยนะ ไม่ใช่รายบุคคล เป็นหัวข้อหัวข้อตามจุดของแต่ละคนที่กำลังอยากจะรู้นะคะ ในคำถามในแต่ละคำถามเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เมื่อผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานถามในหัวข้อที่คุณต้องการถามเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ใครที่กำลังสมัครงานอยู่ เราจะมาเริ่มสำหรับคนที่หางานทำหรือจะไปสมัครงานจะได้งานไหม งานจะเป็นอย่างไรจะได้โอเคจะตกลงไหม ที่ไม่ตกลงเพราะสาเหตุอะไร เรามาเริ่มที่คนที่จะไปสมัครงานก่อน ใบแรกได้9ดาบ
ไอเงินที่จะเป็นส่วน งานจะรู้ตุลาอาจจะเป็นเงินสดเยอะมากกว่าเงินเก็บเท่านั้นเอง
<coughs> ใบที่2ได้
สำคัญ
ราชาเหรียญ เอ้ย ขออภัยค่ะ ราชาไม้เท้า ใบที่3ได้
ก็ยังไม่ได้
2ไม้เท้า เขาบอกว่าสำหรับผู้ที่ตกงานหรือผู้ที่กำลังหางานทำอยู่นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าช่วงนี้เครียดนะคะ ตื่นมาก็พบเจอแต่ความเครียด อาจจะพบเจอแต่ความเครียด คิดว่าคุณอาจจะอยู่นิ่งๆกับที่มากเกินไป อยากได้งาน แต่ไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหน หรือว่าอยากได้งาน แต่ก็ยังไม่ออกไปสักที ได้แต่นั่งจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความเครียด ในที่นี้ก็บอกว่า ใบที่2คือราชาไม้เท้า คุณต้องออกจากสถานที่ของคุณนะคะ เพื่อไปสมัครงาน เพื่อไปหางานทำ คำว่าราชาไม้เท้า คำพูดคำจาของคุณเนี่ย น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่คุณพูดไปแล้วเนี่ย คนที่รับสมัครหรือธุรการที่เขารับสมัครคุณ เขาจะมีความรู้สึกว่าคำพูดของคุณดูดี มีแรงดึงดูด โน้มน้าวให้เขารู้สึกว่าน่าสนใจในตัวคุณ
รู้สึกมัน
ใบสรุปสุดท้ายนะคะ เป็น2ไม้เท้า คุณกำลังมองหาอนาคตที่กว้างไกลกำลังมองหาอนาคตที่ดีกว่าเดิม แต่ไม่ยอมออกจากสถานที่ ยังอยู่ในที่เดิม ยังอยู่กับที่ แค่ดีก็ออกมาหน้าบ้าน เห็นคนนู้นคนนี้ก็ทำงานแล้ว ทำไมไม่ไปล่ะ ทำไมไม่เดินออก ลองไปสมัครงานดู หรือคุณสมัครงานทางออนไลน์ก็ได้ แต่บางทีก็มีความรู้สึกเครียดและกลัว กลัวอะไร กลัวโดนหลอก
เขาเนี่ยมองไปที่ไม้
นะคะ เดี๋ยวนี้มันมีช่องทางการสมัครงานเยอะแยะดูให้ดีๆ
มุ่งมั่น
เพราะในที่นี้เขาบอกว่าถ้าคุณสมัครงาน คุณมีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสที่จะได้จากคำพูดคำจาของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่พูดจาเก่ง โน้มน้าวดี ฟังแล้วน่าเชื่อถือ ใครที่ตกงานอยู่ ลองดูนะคะ ถ้ามีการสัมภาษณ์งานเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้ และมีโอกาสที่จะ
มีไหวพริบที่ดี
ได้ก้าวหน้าด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับคนที่ทำงานแล้ว อยากรู้ว่าในช่วงนี้งานของคุณมีปัญหาอะไรไหม หรืออยากจะออกจากงานจะได้ออกไหมนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่เดิม
คนให้
99% มาดามไปดูดวงออกงานอีเวนต์ จะถามว่าจะได้ออกงานจากตรงนี้ จะได้ออกงานจากที่เดิมไหม จะไปสมัครงานที่ใหม่จะดีไหม แทบทั้งนั้นเลยนะคะ
พวกนี้จะเป็นพวก
ทีนี้สำหรับผู้ที่ทำงานแล้ว ใบแรกได้
ต่างได้
4 ดาบ ใบที่2ได้5ถ้วย ใบที่3ได้5ไม้เท้า เอ้ยขออภัยค่ะ 5 ดาบ
ลูกน้องหรือบริวารที่คล้ายๆกันมีแนวคิดที่
4 ดาบบอกถึงการที่เรียกว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดพลัง หมด passion หมดไปทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะพักผ่อนนะคะ อาจจะทำงานหักโหมมาตั้งแต่ต้น จนนี่มันย่างเข้ามาปลายปี อยากจะมีเกณฑ์ของการที่จะลาพักร้อน อยากจะไปเที่ยว อยากจะพักผ่อนบ้าง 5 ถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่ารู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยกับงาน รู้สึกกับ
มี
บางสิ่งบางอย่างที่ได้รับมันไม่เป็นที่พึงพอใจ หรือว่า ค่าตอบแทน หรือว่าความรักความเมตตาจากเจ้านายมีให้เรา
การที่เขา
น้อยเกินไป ให้คนอื่นมากกว่า
จะทำ
หรือแทบไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้วอ่ะ ในไพ่บอกว่าคุณก็ได้รับความรักความเมตตาจากเจ้านาย ผลงานที่คุณทำไปเขาก็มองเห็น เพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่ตั้งเป้าสูง คาดหวังสูง ต้องการความรักจากเจ้านายเยอะๆ ต้องการ ค่าตอบแทนเยอะๆ หรือต้องการที่จะให้เขามองเห็นคุณค่าของเรามากกว่าผู้อื่น มากจนเกินไป ใบสรุปสุดท้ายเป็น5ดาบ 5 ดาบเขาบอกถึงการที่เรียกว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้สูง ความเดือดร้อนหรือความไม่สบายใจ ความอึดอัดใจมันเกิดขึ้นจากตัวเรา
คุยเรื่องสนุ
สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองคนที่ทำงานประจำอยู่ ลดอีโก้ลงสักนิดนึงนะคะ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็น เอาหูไปนาเอาตาไปไล่บ้างกับบางสิ่งบางอย่าง อย่าไปเอาตัวเราไปเทียบกับผู้อื่น หรืออย่าเอาคนอื่นมาเทียบกับตัวเรา แล้วที่สำคัญที่สุด ในสิ่งที่คุณได้บางครั้งคุณได้มากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป คุณมีความเจริญก้าวหน้า หรือคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆ มากกว่าคนอื่น แต่สิ่งที่สำคัญเลยบางครั้งตัวเราเองนั่นแหละทำให้เราอะพลาดโอกาสบางสิ่งบางอย่างจากการที่บางทีเจ้านายให้อะไรเราเป็นพิเศษ สิ่งที่สำคัญถ้าเขาให้เราเป็นพิเศษแต่เพียงผู้เดียว คุณควรที่จะต้องเก็บเงียบไว้เลย
เราจะเห็นเพื่อนเราพูดเยอะ
ถ้าเขารู้จักคนอื่นไม่ใช่ตัวเรา
แล้วมันจะเห็นเขาจอ คุยอะไรคุณดู
มันยังไม่ค่อยเดือดร้อนนะ
ลง
มันก็เหมือนกับเป็นการที่ว่าน้ำมันแค่ขุ่นๆ
ลักษณะ ก็เป็น
แต่ถ้าเขารู้จักตัวเราคือการโอ้อวด
ปัญหาที่ชอบมากๆนะคือ
เขาจะมีความรู้สึกว่า
แต่ความรัก
ได้ดีแล้วโอ้อวด เกินหน้าเกินตาเขาแต่ส่วนตัวเราได้ดีแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่พึงใจอ่ะ
ที่
มันต้องน่าที่จะได้มากกว่านี้
เช่น
อันเนี้ยมันคือความรู้สึกว่าเราไม่รู้จักพอ ดังนั้นน่ะอีโก้มันก็เลยจะสูงกับเจ้านาย
มันก็เลยทำให้
แล้วก็จะไปอีโก้สูงกับเพื่อนร่วมงานว่าฉันได้ดีกว่าเธอ ฉันมีดีตรงนั้นตรงนี้มากกว่าเธอ แล้วก็อยากที่จะได้
เขารู้ว่า
อะไรที่มากยิ่งกว่าเดิม ถ้าใครที่ผู้เกิดวันอาทิตย์ ใครที่เป็นแบบนี้
คำ
ลดอีโก้ตรงนี้ลง
ใครก็
นะคะลองมองลองเทียบดูว่า
แต่ ท้ายคุณถ้าเขียน
อย่าเอาตัวเราไปเทียบกับใครเทียบกับอดีตที่ผ่านมาว่า
เขาหรือทำอะไรเขา เอาคำ
สิ่งที่เราทำที่ผ่านมา
จนทำ
ชีวิตเรา
เกิดความรู้สึกว่า
หน้าที่การงานเราดีขึ้นกว่าเดิม
แย่มาก สุดๆแล้ว
ใช่ไหม
ใช้
ถ้าใช่
คนอื่น
พึงพอใจกับสิ่งที่เรามี คุณจะมีความสุข ถ้ามันมีช่วงของการที่ลาพักร้อนได้ คุณก็ลาพักร้อน ไปพักผ่อนสมอง ไปพิจารณาตัวเราดูนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ได้มาก ได้รับความไว้วางใจหรือได้รับคำ
มาดูถึงผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัวบ้าง การงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ใบแรกได้16 Tower
ความเสี่ยง
นะคะ ใบที่2ได้
เป็นศัตรู
อัศวินดาบ
ด้วยกัน
ใบที่3ได้
ถ้าเขาไม่คำพูด
Strength สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์
และในความ
ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ใครที่ทำงานอิสระนะคะ เขาบอกว่า Tower อย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้อย่าใจร้อน ธุรกิจของคุณมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าใจร้อนไม่ได้ วู่วามไม่ได้ ต้องดูดีๆ มันมีโอกาสที่จะพังเกิดขึ้นได้ มีโอกาสที่จะเจ๊งเกิดขึ้นได้ พูดแบบนี้ได้เลยนะคะ มีโอกาสที่จะเจ๊ง มีโอกาสที่จะพังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยค่ะ
ฟัง
ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เอง อย่าใจร้อนกับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าใช้อารมณ์ในการควบคุมลูกน้อง หรือดูแลลูกน้อง หรือถ้าใครคิดว่าฉันทำงานอิสระฉันทำคนเดียว เพราะฉะนั้นงานอิสระหรือทำคนเดียวก็ต้องควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตใจตัวคุณเองด้วย อย่าวู่วาม อย่าวู่วามแล้วก็ผีผามมากเกินไปมันจะเสียการนะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เวลาที่จะได้อะไรมา บางทีได้มาแบบไม่คาดคิดนะ แล้วเวลาที่จะเสียก็เสียแบบไม่คาดคิดเพราะอารมณ์ของเรา แต่ในที่นี้เขาบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ใครที่ทำ งานอาชีพอิสระ เหนื่อยหน่อย เหนื่อยในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะต้องออกไป พบปะเจอกับลูกค้า พบปะเจอกับปัญหาต่างๆ หรือต้องมีความกระตือรือร้นมากๆ โดยเฉพาะผู้หญิง ต้องบอกก่อนเลยนะว่า โดยเฉพาะผู้หญิง <coughs> เหนื่อยมากเลย ต้องลงไปดูแลงานคุมงานด้วยตัวเอง งานถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าไว้วางใจคนอื่นไม่ได้ ไว้วางใจลูกน้องไม่ได้ ถ้าเราอยู่ลูกน้องจะทำงานอย่างดี แต่ถ้าเราไม่อยู่ลูกน้องจะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง งานมันจะพังธุรกิจจะเดินหน้าไม่ได้ ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ผู้หญิงค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะ ส่วนผู้ชายเองเนี่ยจะมีผู้หญิงคอย support คอยดูแลช่วยเหลือ แต่งานคุณน่ะก็ต้องระวังควบคุมทางด้านอารมณ์ ควบคุมทางด้านจิตใจ คำพูดคำจา อย่าให้ไปกระทบกระเทือนคนที่เขา ช่วยเหลือเรา มีบุญคุณต่อเรา หรือหวังดีต่อเรา มันจะทำให้ชีวิตคุณพังได้สำหรับผู้ชายนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ศัตรูของคุณนะคะ ศัตรูของคุณในที่นี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ทั้งคนที่กำลังหางานทำทั้งคนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ทั้งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวศัตรูของคุณเป็นเพศเดียวกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงศัตรูของคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายศัตรูของคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นเพศที่สาม แหมภาษาอังกฤษอักษรจำไม่ได้ว่ามันอะไรบ้างนะคะ ก็ให้นึกถึงเพศสภาพของคุณว่าคุณมีจิตใจมีความรู้สึกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ให้ระวังผู้หญิงด้วยกัน ถ้าคุณมีความรู้สึกของความเป็นผู้ชาย คุณก็ต้องระวังผู้ชายนะคะ ดังนั้นเนี่ยศัตรูของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่ต้องระมัดระวังคือเพศเดียวกัน จะทำให้คุณเกิดการพังทางด้านธุรกิจได้ อาจที่จะมาขัดแข้งขัดขาเรา หรืออาจที่จะ คอยคิดร้ายคิดทำลายเราอยู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์การงานของคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนี้
หน้าที่ตัวเองก็เลย
ใครที่ตกงานคิดจะหางานทำไปสมัครซะ อย่ามัวแต่นั่งคิดอยู่กับบ้าน นั่งคิดอยู่กับบ้านคุณไม่ได้แน่นอนนะคะ อย่าไปวาดฝันในบ้าน สิ่งเดียวที่ผู้ที่ยังตกงานอยู่จะทำได้นะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากออกจากบ้านคุณก็ต้องทำงานเกี่ยวกับด้านออนไลน์ ถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีคำพูดคำจาที่โน้มน้าวเก่ง
แค่ออฟฟิศซินโดรม
ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็ อย่าไปเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร อย่าท้อแท้อะไรมากเกินไป อย่ารู้สึกวิตกกังวลในสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือมันเกิดขึ้นแล้วแต่มันอาจจะเป็นการที่เรียกว่า เราคาดหวัง เราวาดฝันมากเกินไป สูงเกินไป ต้องการที่จะมีอะไรเหนือคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า ต้องมองตัวเราตรงนี้ด้วย มันจึงทำให้เราเกิดความทุกข์นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุด เดินสายกลางค่ะ แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่อง ผู้หญิงเหนื่อยหน่อย บอกเลย ต้องทำงานลงไปลุยด้วยตัวเองงานถึงจะประสบความสำเร็จ งานอาจจะได้อะไรมาอย่างฟุกๆ แต่ถ้าว่างไว้วางใจลูกน้องมากเกินไปบอกเลยนะว่างานของคุณจะพังได้ง่าย ๆ ส่วนผู้ชายสบายหน่อยมีผู้หญิงคอย take care คอยดูแลคอยช่วยเหลือ แต่ระวังเรื่องคำพูดคำจาที่จะทำให้เขารู้สึกไม่ดีแล้ว คุณจะพังซะเอง จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครสนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากจะเช็คดวงแบบเจอตัวตอนนี้มาดามณัชกำลังจะไปลงงานอีเวนท์ที่ตึกทูนะคะ101ถนน ลง ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ ลงสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถี แล้วสกายวอล์กเข้าตึกทู เดินเข้าไปในงานนะคะ ก็มาดามไปลงงานที่ตึกทูวันที่ 30 กันยานี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาวันเดียวเท่านั้น เจอมาดามแบบตัวเป็นๆ ได้จับอุปกรณ์ดูดวงด้วยตัวเอง แล้วที่สำคัญคือค่าครูแค่ 399 บาทเท่านั้น แต่ถ้าดูกับมาดามแบบเจอตัวจริงๆ โดยนัดเป็นการส่วนตัวที่ไม่ได้ออกงานอีเวนต์ ค่าดูดวงนอกสถานที่มาดามคิด 5,000 นะคะ สำหรับใครสนใจตามไปดูกับมาดามได้ที่งานอีเวนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ